โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 อีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้มาอัดกันแบบสดๆนะฮะปกติช่องผมจะเป็นการอัดสดใช่ไหม <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันต้องใช้ใบข้อมูลที่ผมได้มานะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปคลิปเช็คระยะนะฮะว่า หนึ่งพัน กิโลแรกของ r15 นั้นจ่ายเท่าไหร่ สิ่งที่เปลี่ยนนะครับสำหรับ หนึ่งพัน กิโลแรก ซึ่งผมไม่รู้ว่าแต่ละที่จะเปลี่ยนเหมือนกันหรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้ผมเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะ เช็คระยะศูนย์คือรถออกศูนย์มาเลยนะครับ มือหนึ่งก็จะเข้าไปเปลี่ยน เอ่อ หนึ่งพัน โลนะฮะ สองอย่างที่เปลี่ยนนะ ซึ่งอันนี้ผมเปลี่ยนไปวันที่ สิบ กุมภานะครับ ปีนี้เลยนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ จะมีสองอย่างนั่นก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองนะก็จะเป็นน้ำมันของยามารูปนะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอะไรนะ โอเค แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะจะเป็นสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวผมจะเอาบิลขึ้นเอาไว้ให้ดูด้วยแล้วกัน ก็จะเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งชุดไส้กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับ ส่วนน้ำมันยามารูฟิน ซี ที สิบ ดับเบิลยู ลบสี่สิบ หนึ่ง ลิตร อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันคือน้ำมันอะไรนะ เขาไม่ได้เขียนบอกว่ามันคือน้ำมันอะไรนะครับ โอเค ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ตามใบเลยนะ ก็รวมแล้วก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งในใบมันก็จะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หนึ่งพัน โลแรกคุณก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณแล้วกันประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งผมไม่รู้ว่าราคาแต่ละที่มันแตกต่างกันหรือเปล่านะ แต่ศูนย์ที่ผมไปที่ผมไปไปเช็คแล้วก็ออกรถที่นั่นน่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ โอเค ก็ตามตามนี้เลยนะ นัดเช็คระยะถัดไปจะอยู่ที่ สี่พัน โลนะครับ อยู่ที่ สี่พัน โล ถ้าถึง สี่พัน โลแล้วก็เดี๋ยวน่าจะถ่ายให้ดู นะครับว่าเป็นยังไงทีอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน สามพันสองร้อย กว่าโลละสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ แค่เอาไว้บอกสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า หนึ่งพัน โลแรกของ r15 ตัวที่ผมขี่อยู่เนี่ยมันจ่ายเท่าไหร่ หรือเพื่อนๆขี่กันอยู่เนี่ยจ่ายมันเท่าไหร่ นะ หนึ่งพัน โลแรกเนี่ย บางคนกลัวกลัวห้าหกร้อยหรือเปล่า แต่ผมว่ามันไม่น่าถึงนะ ของผมมันแค่สองร้อยกว่าบาทเองนะครับ ไม่น่าถึง แต่ถ้าถึงนี่ต้องดูดีๆว่าเขาเปลี่ยนอะไรให้เราบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย